ค่ะวันนี้พามาชมลายลิซ่านะคะอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆนะคะสามตะกอนะจ๊ะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะลายลิซ่านะคะนี่ผืนแรกนะคะผืนที่หนึ่งนะคะ สวยเลยนะคะสีนี้เลยนะจ๊ะสีน้ำเงินนี้เลยนะจ๊ะ ผืนต่อไปนะจ๊ะผืนต่อไปนะคะจะเป็นสี อ๋อมันออกสีกรม น้ำสีโอ้ยโน อันเนี้ย สีอะไรมันจะเป็นเทา เทากลมๆนะคะผืนนี้นะคะ สวยมากนะคะลายลิสตานะจ๊ะงานขึ้นเข้าใหม่นะคะเข้าใหม่วันนี้นะจ๊ะ ฮะ สีครามบอก ฟ้าเทาคราม อันนี้เทาครามเหรอ อ่าเนี่ยแหละค่ะสีอย่างนี้เลยสีในเหมือนแน่เลยค่ะเหมือนจริงเลยค่ะ เนี่ยจะถ่ายแบบนี้สีเหมือนจริงเลยนะจ๊ะกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะจ๊ะสวยมากๆนะคะ เนี่ยนะคะพันเก้าร้อยบาทนะจ๊ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนี่ยค่ะ ผืนต่อไปนะจ๊ะผืนต่อไปจะเป็นสีครามนะคะฟ้าครามอันนี้ฟ้าครามเลยนะคะสวยมากเนื้อแน่นนะคะ เนี่ยนะคะลายลิซ่านะจ๊ะเข้าใหม่นะคะวันนี้เลยนะจ๊ะ สนใจศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หก สี่ ห้า หก ห้านะจ๊ะผืนที่สามผ่านไปนะจ๊ะนี่เป็นผืนที่สี่นะคะ ผืนที่สี่นะคะจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะจ๊ะ เนี่ยค่ะสีสีเหมือนในรูปนี้เลยนะคะไหนเนี่ยนะคะ สีอย่างนี้เลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เนี่ยค่ะผืนต่อไปจะเป็นสีดำทองนะคะดำทอง ดำทองสวยนะคะ ลายลิซ่านะจ๊ะ ดำทองอย่างนี้เลยนะคะนี่สีจริงแบบนี้เลยนะคะหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะจะเป็นสีม่วงนะคะม่วง แบบมันออกม่วงแบบแบบนี้เลยน่ะ บอกไม่ถูกว่าสีม่วงแต่มันสวยมากนะคะ คลาสสิกมากนะคะลายลิซ่านะจ๊ะ สนใจสอบถามได้นะจ๊ะศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หก สี่ ห้า หก ห้านะจ๊ะวันนี้อยู่ที่ตลาดนะจ๊ะก็จะมีเสียงเจ้าเจ้าหน่อยนะจ๊ะเนี่ยค่ะ ผืนต่อไปนะคะเนี่ยค่ะแคปทันนะคะแคปทันนะคะนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ สวยมากนะจ๊ะ ลายลิสต้านะคะกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรมาตรฐานผ้าถุงนะจ๊ะ สวยมากๆเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะอีกผืนหนึ่งนะคะแคปทันก็แคปเลยนะคะสีก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้าครามอีกผืนหนึ่งนะคะอันนี้ สวยมากนะคะแคปได้นะจ๊ะชอบผืนไหนก็แคปได้เลยจ้ะ ลายลิซ่าเหมือนกันนะจ๊ะ สวยมากๆนะคะกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะทุกผืนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ นะคะสีจะเป็นสีม่วงนะคะม่วง ม่วงอ่อนๆอย่างนี้นะคะสวยดูสวยมากเลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะเบอร์โทรบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หก สี่ ห้า หก ห้านะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสีเม็ด น้ำตาลนะคะสีน้ำตาลนี่ค่ะสีนี้เลยนะจ๊ะ นี่สีแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยมากนะคะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสีนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะคะสีนี้เนี่ยค่ะสวยมากนะคะ กว้างหนึ่ง แต่ลายลิซ่านะจ๊ะงานเนื้อแน่นเนื้อหนานะจ๊ะ เชิงสองข้างเลยสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะลายลิซ่านะคะสนใจก็สอบถามกันได้นะคะทักถามกันได้ add ไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หก สี่ ห้า หก ห้านะจ๊ะ เนี่ยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะทุกผืนเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม